วิธีการทำตัวหนังสือโค้งบนโค้งล่างนะคะ แล้วก็ใส่อาร์มแขนเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวชนจะขอลบหน้าจอนี้ทิ้งออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรากดปุ่ม A ที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์หน้านี้ขึ้นมาค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใส่นะคะ ข้อความที่เราต้องการทำเป็นสัญลักษณ์โค้งบนหรือว่าโค้งล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาเลือกนะคะ ตรงรูปแบบตัววิธีการใช้รูปแบบตัวอักษรที่เป็น embroidery นะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาเลือกอรูปแบบนะคะของตัวอักษร ชนจะใช้เป็น blue หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวหัวเหลี่ยมตัดนะคะ ความสูงความกว้าง ตั้งค่าตามที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนมาตรงแนวเส้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวแนวเส้นทั้งหมดนะคะ สัญลักษณ์แรกเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์แนวเส้นตรง ก็คือการพิมพ์ข้อความในแนวเส้นตรงปกติทั่วไป เลื่อนเมาส์ถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบโค้งบนนะคะ เราจะสังเกตนะคะ ว่าตัวหนังสือจะอยู่ตรงบนโค้งนะคะ แล้วก็เลื่อนมา ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวหนังสือโค้งล่างนะคะ เราจะใช้นะคะโค้งบนหรือโค้งล่างนะคะ ให้เราคลิกเมาส์ตรงนั้นได้เลย อย่างเดี๋ยวชนจะทำให้ดูเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นตัวหนังสือโค้งบนก่อน ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ คลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มโอเค ขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ ให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วลากองศาออกมา แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะออกได้เลย แล้วก็ enter หนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะได้ตัวหนังสือโค้งบนลักษณะแบบนี้นะคะ มาแล้ว ตัวนี้ค่ะ องศาเราสามารถเปลี่ยนได้ว่าอยากให้ตรงตัวหนังสือตรงนี้ค่ะ โค้งเยอะหรือโค้งน้อย วิธีการเปลี่ยนนะคะ ก็คือให้เราอะค่ะ คลิกเมาส์ตรงตัวหนังสือ คลิกขวานะคะ หนึ่งครั้ง เลือก Object นะคะ Property นะคะ เราจะมาดูตรงเส้นตรงนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวหนังสือค่ะ เราอยากให้มันโค้งเยอะ ให้เราตั้งค่าตัวเลขอะค่ะ ให้น้อยลง แล้วก็กด apply นะคะ กดโอเค เห็นไหมคะ ตัวหนังสือก็จะโค้งเยอะขึ้น แต่ถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือโค้งน้อยลงนะคะ เราก็เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ตั้งค่าตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้เยอะขึ้น ตรงนี้จะเป็นเส้นนะคะ เหมือนเส้นองศานะคะ กด apply นะคะ เราดูจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือเลื่อนออกมานะคะ มันก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ เราดูความโค้งก่อนว่าเราชอบ แนวเส้นโค้งตรงนี้หรือยังนะคะ ถ้าเรายังไม่ชอบเนี่ยเราสามารถปรับได้ค่ะ ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแบบตัวโค้งบน โค้งล่างก็เหมือนกันค่ะ ก็คือให้เรากดปุ่ม A เสร็จแล้วค่ะ เราก็พิมพ์ชื่อนะคะ ที่เราต้องการทำสัญลักษณ์โค้งได้เลยค่ะ เลือกรูปแบบนะคะ ของตัวอักษรที่เป็นฟอนต์สำหรับปักนะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบสัญลักษณ์นะคะ ของตัวอักษร ตั้งค่าความสูงความกว้าง เสร็จแล้วก็มาที่แนวเส้นนะคะ เป็นลักษณะของโค้งล่าง เหมือนเดิมค่ะ กดโอเค คลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลาก แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ เมื่อได้องศาที่ต้องการ แล้วก็กด Enter นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของตัวหนังสือที่เป็นลักษณะโค้งล่าง จะได้แบบนี้นะคะ วิธีการทำตัวหนังสือโค้งบนโค้งล่างนะคะ ใช้วิธีเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเราต้องการนะคะ นำตัวหนังสือโค้งบนไปใส่กับตัวสัญลักษณ์ที่เป็นตัวอาร์มแขนสำหรับปักโลโก้อะค่ะ ตัวนี้เราจะใช้วิธีการเลือกนะคะ ตัวโลโก้ที่เป็นโค้งแขนเข้ามาในตัวโปรแกรมก่อน วิธีการเลือกก็คือเราจะใช้ตัว Insert Embroidery นะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะในตัวไฟล์ที่เราเก็บตัวอาร์มแขนไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะแถมไปให้ในตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ เลือกตัวโค้งแขนนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ขึ้นมาให้เรา เราก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยค่ะ อันเดี๋ยวชนจะใช้เป็นตัวล่างสุดนะคะ ก็คือจะเป็นโค้งแขนนะคะ ตัวนี้กด Open ออกมานะคะ แล้วก็กดโอเคเข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพิมพ์นะคะ ข้อความที่เราต้องการเข้ามาก็คือกดปุ่ม A เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ เลือกรูปแบบนะคะ Font Embroidery เลือกรูปแบบฟอนต์เหมือนเดิม ตั้งค่าความสูงความกว้างเหมือนเดิม เดี๋ยวชนนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะของตัวโค้งบน ฉะนั้นนะคะ ตัวที่เราต้องเลือกนะคะ แล้วก็คือให้เราเลือกโค้งบนลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วอะค่ะ วิธีการนะคะ ก็คือถ้าเอาแบบง่ายๆเลย เราอาจจะนำเมาส์อะค่ะ มาคลิกตรงกลางสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโค้งแขนตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะคะ เหมือนเดิมเลย ให้ได้องศาที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ enter นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เลื่อนเมาส์ลงมาแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวนี้ค่ะ มันโค้งน้อยไป เหมือนเดิมค่ะ คลิกเมาส์ด้านขวาเลือก Object Property นะคะ ตัวนี้เราอาจจะลดนะคะ สัก สี่สิบ อย่างเงี้ย เราก็ลองก่อนก็ได้ Apply ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เราค่ะ เราก็ตั้งค่านะคะ หรือว่าลองปรับเปลี่ยนขนาดของความโค้งตรงนี้ดูนะคะ ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ วิธีการทำอะค่ะ ตัวโค้งบน โค้งล่าง และก็โค้งบนนะคะ รับกับตัวสัญลักษณ์ที่เป็นอาร์มแขน ตัวโค้งบนแบบนี้นะคะ ก็วิธีการทำก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะคะ